เอาครับมื้อนี้ สูบปลาครับผมสูบปลา หาเมาบ่บ่ได้สูบบ่ละของนี่แหละครับผม ใกล้แห้งแล้วครับ ปลาไหลนี่คักบ่เนี่ย ว่ามันคักอยู่เหรอปลาไหลอยู่นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวแห้งแล้วไอ้ไทย เดี๋ยวแห้งแล้วไอ้ คอยเอาเบิ่งกันครับผม มาครับผมเบิ่งครับพี่น้องใกล้แห้งแล้วครับ ใกล้แห้งแล้ว
แห้งไปเที่ยวมาบุ้ง
ใกล้แห้งแล้วครับ
เอาพระบูขึ้นเลย
ปลาไหลแท่งออกสองตัวแล้ว ตอนจังขนาดแล้วปลาไหลอยู่เนี่ย
ย่าไปเที่ยวพ่อบุ้งขึ้น ทำน้ำยังมาแทงนี่ น้ำแห้งเราขึ้นมาได้เด้ หลายอย่างมันจบ
ตัวใหญ่เมื่อกี้พี่หมองกี่เลย ให้เกม
ปากกาจก
มันบ่ลึกดิ
อ๋อตอนนั้นมันหันหัวมานี่
แทงพิษไปได้แทงทางหางมาเนี่ย
เออ พุ่งออกทางลงเนี่ย ห้าขวดดากเลย
โอ้ย
ว่างขายอย่างมัน เอาอีกแล้ เอามานี่เดี๋ยวไปเอาเรากูมาไอ้สายไปเอาเรามาเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวแห่งเราจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีครับผม เห็นตาหางครับผมเห็นตาหาง รัดดีๆนะรัดดีๆนะ อะไรตัวนี้
ปลาหมอ
โอ้ย
โอ้ยน้ำกับปัก
นี่หนามันนี่นะนี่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 
เออเออเออนี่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 น้ำมันนี่
มันออกมาเด้พี่เนี่ย
มันอยู่ลูกเก่าเนี่ย
จากลูกเก่าลูกใหม่วะ เที่ยงไปเที่ยงไปทหารวะ เที่ยงไว้วันนี้ เต็ม
คุณทหารเก่ง
อยู่นู่นนี่
อีกแล้วกู เต็มแขนเลยบัด
ขุดหรอพ่ออาจารย์ ไม่ได้เก็บดึงขึ้นไปดูหน้าป่ะ
แท่งมาไหนของกู
ไปเลย
ที่ที่เรา
โอ้ย
เออ
ไม่บักซ่าหรอ
สั่งลุงนั่นอย่าบ้านน่ะเออเออ
ตัวมาซ่าตัวไหนวะ
อืมประคอใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
ไปอีกแล้ว
ปีหลังนี่ต้องเอาอันนี้มาลงไว้แล้วนี่
มันไปทางไหนหาง
มันออกจากรูนี่มันออกรูนี่
โอ้ยมาตีน
ถ้าตีได้สิเกม
นี่โป่งมัน เนี่ย
มีลงอยู่บ่ มันเป็นตะป่าน้ำเว้ยอยู่นี่เนี่ย
ตัวโป่งมัน
ขุดบ่
จกจกจกเดือดใครๆวะ
ปูน
ปล่อยไปมาดู
โอ้มันโอ้ยแล้วปืด ปลาไหล นั่นออกจากตาปลานั่น
เรื่องบ่ไปไหนดอก เมียไอ้เมียเมียจกมาแล้วเมีย จกจกจก
รู้แพงไหนจัน
ไม่มั่งให้ โอ้ ขายไปนี่สามร้อย
อะไร
สร้าง
โอ้ สูบกับสูบน้ำกันแล้วยังไม่ทำใครกันอยู่เลยไม่ทำตีกันอยู่เลย
ใช่ไปแล้ว
สมัยเองหันเอ็มห้าสูบแบบนี้เลยเองทำสื่อเข้าแบบนี้ก็ดีเลยสูบไปเลย
สามสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ ลิ้นมาจานลิ้นเนี่ย
แป้งในอาจารย์
นู่นดิ มันขึ้นไปนี่วะ
เข็มลัดข้างล่างนะเข็ม
โอ้ยพูดมาดิ
เอาก่อนไหม
เรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับผม ไหนล่ะไป ไหนล่ะ จัดเก่งว่าชมผลงานแล้วจัดเก่ง เอาครับใส่สวยครับใส่สวย โอเคครับพี่น้องน้ำแห้งแล้วครับน้ำใกล้แห้งแล้ว ทีมงานอะไรก่อนจัดเกม ทีมงานอะไรก่อน
ทีมงานปิ่นทองดาวปิ่นทองหัก
ลูกพี่เฮ็ดงานไหมลูกน้องยศงานสูบปลาครับผม ไก่แห้งแล้วครับมือปลาไหลกำลังไล่แทงครับผม สุดยอดครับนี่สองคนนี่เบิร์ดบ้านผมมามีสองคนนี่แหละแท่งปลาไหลสุดยอดแล้วครับผม
ป้าดไปบ่อยแม่เลย
เรียบร้อยแล้วอยู่แล้ว ลูกเนี่ยแท่งถูกแล้ว
เนี่ย อย่า
เรียบ
กินไว้
เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม หนึ่งแต้มสวยๆครับผม
อย่ากินไว้ปะนั้น
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม
อย่ากินไว้ปะนั้นลูกแนวอย่ากินไว้ปะนั้น
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม ซ่อนบ่นี่ซ่อนบ่นี่ พอจะเกมมาถือกันดิ เรียบร้อยครับผมห้อยห้อยอันนี้แผนกแป้งเรา เรียบร้อยครับลูกแนบ ลูกแนบแท้งถึงแล้วครับผม โอ้โหบอกใหญ่เลยครับผมตัวนี้ ไม่
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไปไทย
ไหนล่ะ บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลยครับ เบิ่งครับผมบักใหญ่เลยครับผม ไปครับไป
เอาเอาเอา ไปตายละ เอากุ้งไว้ทั้งต่ำเอากุ้งไว้ทั้งต่ำเอาน้ำออกอีกใส่น้ำไหลเถอะนะ
โอ้ ปลาไหลมีตัวใหญ่ครับผม
ขาดเลยว่ะ
จานเก็บแท้งมาถึงทีเดียวเลย
แต่ลูกมันลงเลย ลูกแม่งเขาลงไปเนี่ยวะลูกเดียวกันก็ลูกแหนบเลย
มันบนลึกตัวนี้
เมื่อตัวมันออกกันนี่ ลูกมันลงไปฝุ่นเนี่ยขั้นหัวแท้เลย ลูกมันไงแท้
แห้งแล้วครับผมใกล้แห้งแล้วใกล้แห้งแล้ว โอ้ตัวบางใหญ่เลยเมื่อกี้นี่
อ่ากินความเลยแบบนี้ ลูกหลอกกลางวะ ตกมาเลยเว้ย
เมื่อกี้มาถึกดิ
ทำทายสิ จันกูขาดเลยสิ ก็จันลูกหยาบเลยเหรอ
แต่ว่าเห็นว่ารุ่นรุ่นมันนี่พวกเขาเด้ไอ้ตุ่มอ่ะ รุ่นใหญ่ๆเนี่ย
ปลาดุกคือปลาช่อนวะ
ปลาช่อนไม่ตัวหน่อยป่ะ
หน่อยกว่าปลา
มือนี้ไม่ได้เน้นปลาคอปลาดุกครับเน้นปลาไหลครับผม
เนี่ยลงอย่างเดียวดีเลย
เออเออ ฮะ ตัวใหญ่ปะ เฮ้ยพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรพี่ เอาละครับผมทำผลกับกบแล้วครับผม มาเนี่ยทางไหน
นั่นนั่น
ปอด เรียบร้อยครับผม ปลาช่อนครับผมปลาช่อน ปลาไหลครับผมปีนี้ปลาไหล
เดี๋ยวจะเลินนะ
ไหนไป
นี่
ไหน โอ้ ไอช่อนครับผมไอช่อนไอช่อน อ้วนตัวอ้วนตัว ไปครับผมไปเบิ้งต่อครับผม
ผมเป็นตัวอย่างใหญ่เมื่อกี้
ไหนอยู่ไหน
ไปหันมาลงมาขึ้น
ลงน้ำเนี่ย ฮะ อยู่บ้าน <laughs> เมียเมียหากบใหญ่ด้วยเมีย นี่ครับผมลุงนุครับกำลัง มาจับปลาครับผม โอ้ปลาไหลหลายขนาดนี้ท่าน ไอ้เสียไว้เก็บแท่ง ไปแล้วกระโดดออกได้ไป ฮะ หลุม บ่อ ไว้ถมอยู่เนี่ย บ่ได้กินแล้ว เมียกบแพงไหนวะลูกพี่เอว่ากบตัวใหญ่เลย โอเคครับผม พอแล้วครับผม ปลาไหลครับผมปลาไหล เอา เห็นตัวปะ โอ้โห เห็นตัวเลยเนี่ย ให้เกม
วนอยู่นี่แหละ
เตรียมตีเตรียมตี
หาออกดิ
เตรียมตีเลย
ไปลังแบบไหนรู้สุดเลย
เห็นแม่นหัวมันบ่
เอ๊ะกับพี่แถบเห็นหัวเลยเลยบอกแข้ง
เอาเนี่ยไปตีอะไรหุ่นหุ่นหุ่นตีอะไรเมียเมีย
โอ้ยไอ้หารัก ไม่ใหญ่บ่ เอาสั่นก็ได้ ไปหลัง
ว้าเมียเราแท้แล้ว
จะว่าได้
โอ้บ่ได้ทำ โอ้
ที่หลอกกูเลยวะ
เฮ้ยอย่าว่าสั่งนั้นมาหลอกกันนะเว้ย ไปครับผมไปเบิ้งน้ำพุครับผมน้ำพุครับดูดันไปไปไป ไปอยู่ออกมาไป ปลาไหลครับทั้งนี้คุบปลาไหลแล้วครับผม หลายๆครับครับผมอยู่นี่
ครับปลาไหลก็ครับ
ได้ปะเมียได้ปะ เนี่ย โอ้ โอ้ท่านนี่มันตื่นตัวเลยดูพี่ ไปเมียเมีย เอามาดูเมียมาดูดู โอ้น้ำท่อ
ไป ไปไหน เอาขวดน้ำหน้ารถมาเลย
ปลาไหลครับผมปลาไหล ปลาไหลหลายครับผม มา เอาใส่เอาใส่ถุงเขียวกาซิโนไปเมีย มาครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แม่บักใหญ่แล้วครับผม
เมียแม่โอ้ยยังซีนกูอีกแล้ว
ปาดแลนออกมาหันนี่ เออ
ออกแล้ว
ออกจากไหนกี่ดิเกม มันตัวลงเนี่ยพี่ทางวะ
หามาดูด้วยมันออกได้ยังไงกินเลี้ยงแม่นี่
โอ้บักใหญ่เลยเมื่อกี้นี่
ยกมาไหม เอา
ต้มบ่ต้มปลาคอกับปลาปลาไหลแหละบ้านนี่ เมียกวดทางน้ำจังไหนจะทำ โอ้เมียเมีย ปลาช่อนเมีย บักใหญ่เลยเมียบักใหญ่เลย นี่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  เห็นปะ เห็นปะ
โอ้ยปลาดุก
ปลาดุกคืออะไร ตัวใหญ่อยู่ดิ
ไปแล้วคนไปทางที่นู่น
ตัวบักใหญ่เลยเมีย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวน่ะปลาข้อใหญ่อะ
ไม่น่าใส่ไปเอา
ไปทางน้ำเนี่ยไปทางน้ำ
เอาปลาช่อน ปลาช่อนมันกี้ดิแบงไหนปะ
ปลาดุกปลาเลยเนาะเนี่ยเต็มตีนเลยปลาดุกก็กิน
ฮะ
ปลาดุกหน่อยวะ
ปลาดุกหน่อยเนี่ย ปกติตัวปกใหญ่ได้แปลงไหนบุดิ อืม
เกือบตีนกูตัวนี้
เอออย่าเรียกค่อยจับปลาของเบิ้งอะไรอย่าเรียก โอ้นี่นี่เมียเมียตัวใหญ่เมีย เมียเมีย ตัวใหญ่ๆเลย เห็นปะ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยนี่
พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปที่โน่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 
เอาเลยเอาเลย
จัดการ คุบเมียเมียคุบเลย คุบคุบคุบ คุบคุบเมียคุบเออ ไหนวะ เห็นวะ เห็นวะ เห็นปลามาแล้วดิ โอ้ย ตายตาย เห็นวะตัวใหญ่อยู่เลย เอาละครับผมพานเมียกำลังหาปลาคอใหญ่ครับผม
ว่าการเทสถืออยู่
ฮะ
ว่าการเทสถืออยู่
ถูกแล้วที ถูกยัง
โอ้ยไปแล้วไปแล้วนี่
เมียเมีย
อะไร
ลัดลัดลัด
ลัดลัดเมียบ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 ลัดเลย
ไหน
เห็นปะ เห็นปะท่าน
ไปให้นู่นแล้วนั่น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 
เมียเมีย
ไปดิไปดิ
ปลาข้อนิดหน่อยหนึ่ง
บ่เนี่ยบ่น้อยเด้
เออ
น้ำน้ำเนาะ
ถูกปะ
ไม่
โว้ยแทงใหม่ตัวดิ โว้ย พันเจียมไหม
โอ้ยมาเอาอย่างช็อตดิไหม ไอ้จานกันโอ้
<laughs>
ปนั้นเรียกเอาโจ๊กมาอย่างนี้
โอ้
แทงถึงไหมครับผมดอกดีพลาดครับผม
มัน เสียหาย โสหอได้ดิ เสียหายไปยังล่ะ
เอาตกลงไปท่านใดที่จับท่านใดเนี่ย
บอลงไปทั้งลึกแล้ว
ไปเป่าเด้อดูทำ
นะครับ
ฮะ
บักไงเลยครับผมเลี้ยงอุยหุยเลยครับผม โอ้หลายครับครับปลาไหลปีนี้ เอาครับผ่านเกมครับผ่านเกม ผู้ปิดทองหลังพระครับผม
เนี่ย ผมพ่อเดียดโอ้นี่เดี๋ยวเนี่ย
แม่ดูจักแผลครับผม
หนึ่งสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินเก็บ
ฟ้าดูครับแท่งสอด
จักแผล
จับแม่จับแม่
แม่แม่จับปลาช่อนขึ้นไปแม่ ในเกม แม่
อันนี้คือเป็นลุงแหนบสองแผลนี่ สองแผลนี่
เดียวดิ
อันนี้คือเป็นผมมาสอดปัดเลยนี่
บักใหญ่เลยครับผม ไปครับผมเบิ้งตัวต่อไป
คือระดิบก็นำ
ขอใหญ่ครับผมขอใหญ่ครับ น้ำแห้งเริ่มเห็นตัวแล้วครับผม
เอาบังเอาบังมาเนี่ย ถ่ายนี่ถ่ายนี่ตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้ว
เห็นมาสิโน
เอาขึ้น
โอ้พี่ดูย่นผ่านไปว่าไอ้ตะหมอ
ขึ้นหนวดเดียว
นี่เกม
เอาคือเห็น
ดีเด้อ
คือเห็นเตยไปลงมานี่เดียว ห้าเสียบ กูเห็นเตยไปลงมาไปทางไหนมาตัวใหญ่ปะ
ไปหายจ้อย
โน่นโน่นมานี่
งั้นมันมุน ได้อ่า
แต่ว่าอย่านะนะ นี่นี่นี่
เห็น
คือย่อยอยู่นี่ ไม่ได้
หายไปไหนไว้วะ
น้ำย่อยอยู่
โอ้ยเย็นหำแล้วบัดนี้
ปลาหมอหน่อยหลายหลาย ปลาหมอหน่อยไหม
นี่ก็ลูกหนึ่ง
วาดลงแต่ตรงนี้
มามาบัน
หาบ่เห็นมันมันยังไปใหญ่
เนี่ยสองลูกเลย มันลึกตัว หากันดีๆเลยก่อนมานี่ โอ้ยเก่งขาดวะ
ขาดเลือดเลือดออก
ขาดแล้วเนี่ย
เลือดออกเลยปะ เบิ้งครับ เลือดแดงยี่ครึ่งเลยนี่ นี่ โอ้แท่ง นี่นี่ตัวนี้ไงเมีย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  เมีย
โอ้นั่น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 
บักไงเลย
ดู
ทีโน่ทีโน่
ว้าวว้าว
ทีโน่
เขาก็ล้างมันอ้าวหาไม่ดิ้นนะ
ใหญ่ผ่านนะเฮ้ยโอ้ ไหนล่ะอู้ลงน้ำลึกเลย
มันอยู่ตรงไหนก็เห็นแต่เลียด
เนี่ยเรียกลูกออก ตากหัวลึกได้ปะ
ทำไมเห็นแต่เลียดเหรอ
เลือดไหลซิเรียกก่อนได้ปะ
เอาขวดน้ำเปล่าทิ้งวะ
ลูกพี่เอเป็นคนควบคุมหัวกะโหลกเตี่ย
โอ้ยตายซะเนาะ
ตายลีแล้วนี่ คันเลือดออกแบบนี้
บ่บ่กันบ่ถูกต้องมันบ่ตายดอก
มันเช้าเนี่ย
ตายคาดิน นี่ตัวนั้นนยัง น้ำย่อยแล้วแม่นรถเลย
ที่ลงลึกเหรอวะ
ให้เห็นขวดน้ำเปล่าพี่ ขวดน้อย
หินเว้ย
นี่เดี๋ยวโทษครับว่า
ไปไหนวะ อยู่แถวนี้
จำสอมไม่ได้จานเนี่ย
เออไม่กวาดเรามาเป็น
มาอีกแท่งถึงมันบ่ได้ไหม
กวาดเลยนะ
นี่แหละหมองมันจะเอาหยากตรงนี้เดี๋ยว โอ้แทงขาดเลือดออกเตรียมลูกเลยครับผม
เอาลูกอะไรมา
มันเกี่ยวแล้วเนี่ย เป็นไงอาจารย์ เห็นจะเลือดสากหัวพิษบ่
เห็นจะเลือดมาเลือดเตรียมลูกเลย
เอ้ยมัน
บ่แม่น
ยังเลย แห้งแล้วครับผมเสร็จแล้วจับเสร็จแล้วบัดนี้ ได้ปลาไหลจักหาโลยแล้ว
แล้วเอาเข้าไปเป็ดก่อนมา
เอาให้แล้ว ยากครับยากนะครับจับปลาแท่งปลาไหลอยู่ครับ พูดครับปลาไหลอะ บ้า ประมาณหาโลหกโลมาขายแล้วครับมือนี้ สุดยอดครับ ทีมงานคุณภาพครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวสูบบ่อต่อไปเลยไทยเบิ้งครับผม